สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ โครงงานอุปกรณ์บีบอัดขยะ วิชาออกแบบและเทคโนโลยี เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ณ สวนสาธารณะใกล้บ้านของโต้ง หลังจากที่โต้งวิ่งเสร็จ โต้งก็หิวน้ำมาก โต้งจึงดื่มน้ำในขวดให้หมดแล้วนำขยะไปทิ้ง
ดื่มน้ำหมดแล้ว เอาขยะไปทิ้งดีกว่า
แต่เมื่อโต้งกำลังจะเดินมาทิ้งขยะ ในถังขยะกลับเต็มไปด้วยขยะจนล้นออกมาจากถัง
แต่ เอ๊ะ ทำไมขยะมันล้นออกมาจากถังล่ะ
โต้งได้แต่คิดและสงสัย และในตอนนั้นก็มีคนมาพูดคุยกับโต้งว่า ก็เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยบีบขยะกัน เช่น ขวดพลาสติกหรือกล่องนม ทำให้เกิดช่องว่างในถังขยะ แล้วทำให้ขยะล้นถังยังไงล่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วถ้าต้องการบีบอัดขยะในจำนวนปริมาณมากล่ะ ต้องใช้วิธีไหนหรอ
ขั้นตอนแรกเลยคือ ศึกษาโครงสร้างและกลไกการทำงานของอุปกรณ์บีบอัดขยะ ถึงจะสามารถเตรียมวัสดุและอุปกรณ์ได้ ในขั้นตอนที่สาม หลังจากเราสร้างชิ้นส่วนแล้ว เราก็นำมาประกอบเข้าด้วยกันจนกลายเป็นอุปกรณ์บีบอัดขยะ และสี่ ทดสอบการทำงานของอุปกรณ์บีบอัดขยะ ว่าสามารถบีบอัดขยะได้จริงหรือไม่ และนำไปปรับปรุงแก้ไขต่อไป
อุปกรณ์บีบอัดขยะทำให้ขยะมีขนาดเล็กลง ทำให้ถังขยะมีพื้นที่ว่างเพิ่มขึ้น แค่นี้ก็หมดปัญหาขยะล้นถังแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะ